Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง ShiramiX Channel ครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครชื่อว่าโกจิโต้นะครับผมจากเรื่อง Dragon Ball Super นั่นเองนะครับผมแต่ว่า ตัวละครนี้นะผมไม่อยู่ในเรื่องของ Dragon Ball Super มันเป็นการรวมกันของตัวละครโกจิต้าบวกกับ เบจิโต้นะครับผมนะมันเป็นตัวละครสมมุติที่แฟนคลับเนี่ย ทำการรวมผสมเข้าด้วยกันนะเพราะว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับก็ผมบอกเลยว่า โหดมากนะครับผม skill การโจมตีนะครับหรือว่าอะไรต่างๆนะผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะมา โอเคนะครับผมก็ เดินซ้ายเดินขวาก็ปกตินะผมเป็นการลอยนะครับ กระโดดก็กระโดดได้1ครั้งนะผมสามารถ super jump อ้าว super jump ไม่ได้ ช่างมันครับ super jump ไม่ได้นะผมท่านผู้ชมนะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการโจมตี combo ตัว J นะฮะกดตัว J ครับ นี่ครับนี่ครับผมนี่ครับผม นี่คือตัว J นะฮะนี่คือขนาดตัว J นะครับผมนะโอเคต่อไปตัว K นะครับมา combo ที่2ครับ โหดมากครับท่านผู้ชมเตะเลยฮะโอ้โห กระทืบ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  เตะตีแบบรวดเร็วมากนะครับผมแบบเร็วมากครับผมนะผมบอกเลย โอเคประมาณนี้นะต่อไป combo ที่3ครับตัว L นะฮะไม่มีนะฮะ combo ที่3ตัว L ไม่มีนะฮะต่อไปกระโดดแล้วก็โจมตีตัว J ครับ จะเป็นการโจมตีแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ปุ๊บ ผมบอกเลยโกงมากนะบอกเลยจริงๆนะครับต่อไปกระโดดแล้วก็ K ครับไม่มีนะครับผม กระโดดแล้วก็ L ครับ ไม่มีครับแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นการ เหมือนจะเป็นการแบบ พุ่งมาข้างล่างแบบรวดเร็วนะครับผมแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่หรอก <laughs> มันน่าจะเป็นแบบเขาลืมเอาออกมั้ง ใช่นะครับ โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็นการกดใช้สูตร skill นะครับผม SD แล้วก็ J ครับ จะเป็นการเบ่งพลังนะผมแบบขั้นสุดนะครับผมแล้วก็ทำ damage กับศัตรูครึ่งหลอดเลยนะครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่านะ โหดมากครับผมบอกเลยว่าตัวละครเอฟเฟกเนี่ยผมให้10เลยนะ sprite ก็ให้10อ่ะ gameplay ก็ให้10เลยอ่ะผมบอกเลยจริงๆนะอันนี้คือ ผมบอกเลยไม่อยากจะโม้นะผมบอกไปเลยครับว่า10คะแนนครับผมคะแนนตัวละครของรีวิวตัวนี้ก็คือ10คะแนนเลยฮะเต็ม10เลยครับ มันสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมนะทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง gameplay sprite ตัวละครนี่ก็แบบเท่มากนะผมให้เต็ม10เลยนะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็นการกดสูตร S D A S A แล้วก็ J นะครับ จะเป็นการโจมตี พลังคลื่นโจมตี หมัดคลื่นอ่ะหมัดแบบอากาศอ่ะโจมตีไปที่ศัตรูนะผมแบบรวดเร็วนะ เป็นการกระแทกที่รุนแรงมากครับดูใหม่ครับ ผมบอกเลยครึ่งหลอดครับ จริงๆแบบ ดูครับ โหดมาก แค่2 skill ก็โหดแล้วนะต่อไปจะเป็นการกด SD แล้วก็ K ครับ ไม่มี SA แล้วก็ K ไม่มีครับ ต่อไป SD แล้วก็ L ครับจะเป็นการใช้ฮาเมฮาเมฮานะครับผมประมาณนี้นะนี่เลยนะครับ เหมือนจะเป็นการใช้รวมกันนะผมก็คือฮาเมฮาเมฮาบวกกับ อะไรวะ Final Flash นะครับแบบนี้เลย นะครับ นี่ นะประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าโหดมากนะผมแบบ ถือครั้งเดียวผมบอกเลยว่าถูกครั้งเดียวตายเลยฮะ เพราะว่าดูครับดู ครับ ดูเลือดครับ ตายเลยครับท่านผู้ชม ดูเลือดเอาไว้นะฮะดูเอาไว้ครับซูมเข้าไปฮะดูเลือดเอาไว้ฮะ บอกเลย โหดมากแล้วก็โกงมากครับผม โกจิต้าบวกกับเบจิโต้มารวมกันกลายเป็นโกจิโต้นะครับผมผมบอกเลยว่าโหดมากครับ นี่เลยบอกเลยผมให้เต็ม10เลยนะฮะ ต่อไปครับ SA แล้วก็ L ครับผม ไม่มีนะครับผมนะโอเคต่อจะเป็นการกดตัว U นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ตายไหมนะแต่ว่าเรามาดูกันนะฮะไป นะ มันจะทำการโจมตีแบบ ต่อเนื่องนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นการแบบโจมตีแบบรวดเร็วมั้งเป็นเงาเลย นะประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมนะก็ทำ damage ประมาณเกือบครึ่งหลอดนะครับผมโอเคต่อไปกดตัว I ครับไม่มีฮะ S แล้วก็ I O S แล้วก็ O ไม่มีครับ S แล้วก็ U ล่ะS แล้วก็ U ก็เหมือนเดิมนะครับ S แล้วก็ U นั่นเอง โอเคต่อไปนะครับผมก็กดตัว P ครับไม่มีฮะ S แล้วก็ P ไม่มีครับผมต่อไป S D S D แล้วก็ J K L ครับ ไม่มีนะครับผมโอเค โอเคผมก็ไม่มีนะฮะโอเคผมก็ถ้าไม่ตายผมนับเป็นตัว U เลยได้กันนะฮะแต่ว่ามันไม่สมกับถ้าไม่ตายเลยฮะ แต่ว่าก็สามารถทำเป็นคอมโบได้นะนี่ได้เลยแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆคือนะ ผมสมมุติว่าก็คือผมให้มันเลยถ้าไม่ตายทั้งหมดเลยฮะ ทั้ง การกดคอมโบ JKL เนี่ยเอ้ย JK เนี่ย อันนี้คือก็เหมือนกับเป็นถ้าไม่ตายแล้วอ่ะ แล้วก็ตัว U ด้วยนะครับผมแล้วก็สูตร skill ด้วยนะครับ อันนี้คือถ้าไม่ตายแล้วนะครับผมเพราะว่า damage สูงมาก นะครับผมโอเคก็จบประมาณเท่านี้นะครับผมนะใครชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมคะแนนของตัวละครนี้ก็คือ คะแนนเต็ม 10 ครับ คะแนนรีวิวตัวละครของตัวละครโกจิโต้นะผมก็คือ 10 คะแนนนะครับผม 10/10 นั่นเองนะฮะก็เต็ม 10 นะผมบอกเลยว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะโอเคก็ อย่าลืมดู gameplay ด้วยล่ะหลังจากที่ผมพูดเสร็จนะครับผมก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
おかえりなさい。
Round one. Fight! Round two. Fight!
ハメハメ。
俺は誇り高きツェペリ家の男だ。その血統を受け継いでいる。 Round one. Fight! Round two. Fight!
ハメハメ。
Round one. Fight!
ハメハメ。
Round two. Fight! Round one. Fight! KO. Round two. Fight!
ハメハメ。
KO. One. Fight!
ハメハメ。
Round two. Fight!
Round two. Fight!